ไอ้เปิดไล่ เบิ่งเสือ
เปิดร้านแต่เช้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็
ว่าเสือ
ขายของหนาวค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็งานเยอะหน่อยนะคะ นี่เปิดแต่เช้าค่ะ ก็พอมีลูกค้านะคะมาช้อปปิ้งซื้อ อ่า สินค้าที่ร้านนะคะ แต่เช้าค่ะทุกคน
เอาสักนี่ล่ะเปิดเบิ่งไล่ใครเปิด
จ้ะ มีน้องๆนะคะมาซื้อเสื้อผ้าฝากคนเฒ่าคนแก่จ้ะทุกคนเนาะ
ซื้อเสื้อเปิดไลน์ก็บุญ
ค่ะ น้องๆก็มาซื้อเสื้อผ้าค่ะ ฝากให้คนเฒ่าคนแก่ค่ะ อากาศเย็นค่ะทุกคน มอบความรักความห่วงใยนะคะ ให้กับคนที่คุณรักค่ะ แทนคำห่วงใยโดยการซื้อเสื้อผ้าค่ะ ฝากให้คนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ หนาวนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ก็นี่แหละจ้ะแม่ค้านะคะ ช่วงนี้ก็อากาศแปรเปลี่ยนนะคะ ก็ได้ขายของหนาวจ้ะ ขายสินค้าตามฤดูกาลจ้ะทุกคน ค่ะ ก็นี่คือเป็นหน้าที่นะคะ เป็นอาชีพของเราจ้ะ เช้าๆนะคะ ทุกคนก็ยิ้มรับวันใหม่ อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะ จิตใจเบิกบานค่ะ ยิ้มรับวันใหม่นะคะทุกคน เราก็มาชมบรรยากาศนะคะในการขายของกันในช่วงเช้านะคะ นี่คือหน้าที่และเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยจ้ะ อาชีพของเราเนาะก็นี่แหละเปิดร้านขายเสื้อผ้าจ้ะทุกคน ก็นี่แหละ <laughs> น้องน้ำหวานขายอยู่นะคะ น้องก็น่ารักจ้ะ คนขายก็น่ารัก ลูกค้าก็น่ารักนะคะ สำหรับเช้านี้ค่ะ ค่ะ ก็มีนี่แหละจ้ะทุกคนค่ะ ก็ขายไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้แต่ละวันก็จะเป็นการอยู่กับลูกค้านะคะ เราก็จะอยู่กับลูกค้าจ้ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลนะคะ ตรุษจีนแล้วนะ ค่ะ ช่วงนี้ก็สำหรับท่านไหนที่นะคะ อยากจะใส่เสื้อเนาะ นี่เลยจีบเพ้าก็ ก็มีจำหน่ายนะคะทุกคน ค่ะ จีบเพ้าค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ หมดจากเทศกาลหนาวนะคะ ก็จะเป็น อ่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะ ค่ะ เราก็นี่แหละ เช้ามาก็ประกอบกิจวัตรโดยการมาเปิดร้านจ้ะทุกคน ก็ขายของกันไปนะคะ ใครมีหน้าที่อะไรเนาะก็ทำอันนั้นค่ะ ยิ้มรับวันใหม่
เลือกยากเด้นี่เห็นบ่เนี่ย
กับหน้าที่ของเราจ้ะ
ขนาดเห็นเลือกเองยังเลือกบ่ทันได้อยู่เนี่ย
พามาชมนะคะบรรยากาศเนาะ การขายสินค้าของเรานะจ๊ะในแต่ละวันค่ะทุกคน <laughs> ด้านนู้นจะเป็นน้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลกำลังขายเสื้อแจ็คเก็ตค่ะทุกคนก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตคุณสุภาพบุรุษนะคะ ค่ะ สินค้ามีมากมายมากจริงๆค่ะ ก็เลยต้องใช้พนักงานขายอยู่ที่สามคนนะคะ กับตัวเรา ตัวเราเองก็ไม่ว่างนะคะ เราก็ขายสินค้าแหละค่ะ ก็ เป็นตัวหลักนะคะ เราก็จะเป็นตัวหลักค่ะ ก็ทำงานเยอะหน่อยนะคะ